เฮ้ย มาทาเราทำไม
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ก็ถึงช่วงปีใหม่กันแล้วนะครับผมปี 2021 นะครับผม วันนี้เราก็จะมา แจกของขวัญนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆที่ลานสเก็ตสุพรรณบุรีนะครับ จากที่2 เดือนที่แล้วนะฮะ ผมก็เริ่มมาถ่ายรูปที่นี่นะครับ ถ่ายพวกพี่ๆน้องๆเขา เล่นสเก็ตนะครับ โชว์ลีลาท่าทางกันอย่าง สวยงามเลยนะฮะ วันนี้เราก็มีของขวัญให้เขานะครับ เต็มเลยเป็นรูป ที่เราถ่ายให้และเป็นรูปที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมก็แจกทีละคนเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย อ้าวเอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวของขวัญปีใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
สุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ
โอเค
โอ้โห สวยงามมากครับ
ฝั่งนี้
อ้าว
เออ
<laughs> จำตัวเองไม่ได้แล้ว
โอเค อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะ เป็นแบบคลิป
เป็น EP แรกครับขอบคุณมากครับ
แจกโลกใช่ EP แรก
เป็นเกียรติมากเลยครับ เรียกว่า เปิดมอบตัดริบบิ้นกันเลยครับ
ตัดริบบิ้นด้วยกันแจกรูปปีใหม่
<laughs>
<laughs> โอเค
สุดยอดครับ
ครับ
pskstudio ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ อันนี้เดี๋ยวพี่มีรูปให้แฟรงค์เดี๋ยว แฟรงค์เลือกได้เลย มันมีของแฟรงค์อยู่อันหนึ่ง
เหรอ
ใช่ใช่
มีรูปหลายคนเลย
ใช่ครับ
แบงค์ ตัวเล็กก็น่ารัก นี่พี่ตัน นี่ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอเค ตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
ครับชื่อแฟรงค์ครับผมเล่นอยู่สุพรรณครับ <laughs> เล่นมา2
เล่นมากี่ปีนะฮะ
ปีกว่าๆครับผม
อ๋อโอเค
ซ้อมเกือบทุกวัน
ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับมูก้านะคะ ตอนนี้ เราจะไปเอารูปนี้ไปแจกปีใหม่ให้พี่เอก เดี๋ยวนี่คือรูปพี่เอก ไหนพี่เอก
ไปกันเลย
เนี่ย
ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่เอก
ครับ
อ่า
ขอดูรูปหน่อย
รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ให้ดูเหรอให้ดูเหรอ
จะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว มีพี่หลุยด้วย
โอ้
มีพี่หลุยด้วย เนี่ยไหนพี่หลุยนี่ไงไหน ไม่มีเลยนี่ไงอ๋อ
อืมใช่ใช่ใช่
ขอดูรูปไม่มีรูป
เอ้า
เอา
ขอดูรูปก่อน
เฮ้ย
หืม เอ้ย
ไหนโชว์หน่อย โชว์ให้กล้องสิไม่ใช่โชว์หน้าเราเอารูปโชว์โชว์ให้กล้อง โอเค เอากล้าให้พี่เอกนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่
ครับ ครับ โอ้คนดูเต็มเลยอ่ะ
โอ้โห มารับของแล้ว วันนี้ของปีใหม่ของเฮอร์ชี่นะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็ว โชว์หน่อยโอ้โห แยกล่างเลยใช่ไหม โอเคครับชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะ
เฮอร์ชี่ครับ
เล่นอะไรครับเล่นอะไรอยู่
rollerblade ครับ
โอ้ โอเคอันนี้วันนี้ปีใหม่ครับอันนี้ของเราใช่ป่ะรูปเราใช่ใช่โอเคโชว์หน่อยโชว์หน่อยอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิล์ม
ฟิล์มใช่ไหมโอเคครับสวัสดีปีใหม่นะฮะ สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ครับ
กี่ขวบแล้ว
11ครับ
อ๋อ โอเคสวัสดีครับฮิว
สวัสดีครับ
อันนี้มีรูปฮิวด้วยนี่สวัสดีปีใหม่ครับผมพี่ ถ่ายรูปมาที่เราเล่นนะ
อืม เล่นน้อยน่าจะไม่ค่อยเจอ
ไม่มีเหรอ
ยังไม่เจอ
ของก็ใส่
มีอยู่มีอยู่พี่จำได้
ใช่
รูปเราฮะรูปเราเมื่อกี้
นี่รูปใครนะ
อันแน่
ต้องหาให้เจอนะอันนี้โคก้า
นี่น้องกล้อง
รูปอยู่ไหนเอ่ย โอเคครับ หวัดดีปีใหม่นะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ หวัดดีปีใหม่ครับปอง
ใช่ครับ
นี่พี่ ที่ถ่ายรูปมาตอนนั้น
มากเลยพี่
ครับผม
มากครับ
แนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อปองครับ
โอเค ครับโชว์รูปนิดนึงครับผมโชว์หน่อย ครับ โอเค
ปีใหม่ครับ
ครับผมขอบคุณ สวัสดีครับอันดา
สวัสดี
วันนี้เดี๋ยวพี่หวัดดีปีใหม่นะเอารูปมาให้อันนี้มีรูปอันดาด้วย หาดู ใช่
พี่อันดา
ใช่ใช่โอเค
อันนี้ให้พี่ยะนะ
ใช่โชว์นิดนึงโชว์หน่อยโชว์หน่อย
แล้วโฮชี่อ่ะ ทำไมต้องมองข้างล่างด้วย
ใช่ครับนี่แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
เด็กชายอันดาครับ ชื่ออันดา
เล่นนานยังเล่นนานยัง
3 เดือนครับ
โอเค ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม ครับ
รูปเราอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับเจมส์ โอเค
ครับ
โอเคโชว์รูปหน่อยโชว์รูปหน่อย ครับ สวัสดีปีใหม่ครับเจมส์
ปีใหม่ครับ
ครับขอบคุณฮะ บอสสวัสดีครับ บอสสวัสดีปีใหม่ครับบอส
ครับ
ใช่รูปบอสป่ะ
ใช่ครับ
ไหนไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอเค โอ๊ตสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับโอ๊ตนะอันนี้พี่ถ่ายรูปโอ๊ตไปด้วย
มีรูปผมด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับพี่
ลองเลือกดูเลือกดู
นี่ครับพี่เจอแล้ว
เจอยังโอเคโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับ
โอเคครับ เรียบร้อยสวัสดีปีใหม่ครับโอ๊ต
ปีใหม่ครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงครับผม
ดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม อันนี้เดี๋ยว ของขวัญปีใหม่ครับผม
ครับพี่
อันนี้มีรูปปืนอยู่ข้างในด้วยครับผม
อย่างเท่ออกเลยดูดิโหโคตรเฟี้ยว
ได้ยังได้ยัง โอเค ครับ
เจอครับ
เจอแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อยรูปไหนรูปไหน
นี่ครับ
โอเค ครับสวัสดีปีใหม่นะฮะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
โอ้ ของขวัญปีใหม่ครับ
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ยหล่อจัดครับ
โชว์หน่อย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 
ดีครับ
โอเค
ครับ
ครับ
ครับพี่ น่ารักอ่ะ
<laughs> นี่อยู่ในนี้ครับผม มีรูปเราด้วย
มีรูปผมด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เราต้อง
มีรูปเราด้วยนะ
โอ้ยขอบคุณครับพี่
อุ้ย
เฮ้ย
เจอยังเจอยัง โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย รูปไหนเอ่ย โอเค อันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อหมีครับ
หมีโอเคครับผม
อ๋อนี่ ขอบคุณครับพี่
ได้ยังได้ยังโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขอบคุณครับ
ครับนี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ
แก๊ปครับ
ชื่ออะไรครับ
แก๊ปครับ
แก๊ปนะครับโอเคสวัสดีปีใหม่นะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ นี่หวัดดีปีใหม่โฮก้า เล่นสเก็ตบอร์ดป๊าทำให้นะไปโชว์หน่อยครับ รูปยังไง โอเค เท่ไหม
เท่ๆไปเลย
และแล้วนะครับตอนนี้คือผมก็ แจก รูปปีใหม่นะครับให้ พี่ๆน้องๆที่มาเล่น skateboard ที่เนี่ยครับที่สนาม ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็เกือบจะครบแล้วนะครับแต่ก็ยังมี อีกหลายคนเลยที่ไม่ได้มานะฮะก็ยังมีรูปเหลืออยู่บานเลยนะครับผม แต่เดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยส่งไปทาง เฟซหรือทาง Instagram ได้นะฮะ โอเคครับ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับช่อง Ternggrapher ด้วยนะฮะก็จะมีความรู้เกี่ยวกับ การถ่ายรูปแล้วก็ skateboard หรือว่ากีฬา extreme มาให้ ชมกันนะฮะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้า
หนึ่งกระโดด
โอ้โห
พี่เอกรีวิวเสร็จแล้วอ่ะ